สวัสดีค่ะ VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะประจำวันพุธที่ 18 ธันวาคม 2567 ตามเวลาประเทศไทยค่ะซึ่งวันนี้มีดิฉันดิธิการกำลังวันร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ กลาโหมอิสราเอลยืนยันเข้าควบคุมกาซาหลังสงคราม ยูเครนระเบิดสังหารผู้บัญชาการอาวุธเคมีรัสเซียที่กรุงมอสโก เร่งหาเหตุจูงใจวัยรุ่นหญิงยิงกราดโรงเรียนวิสคอนซิน ซอฟต์แบงก์ญี่ปุ่นเผยลงทุนแสนล้านดอลลาร์ในอเมริกายุคทรัมป์ส่วนเสริมข่าววันนี้มองย้อนปีแห่งการพลิกผันในสงครามยูเครนและวิเคราะห์ความหวังเรื่องสันติภาพก่อนส่งท้ายกันที่หญิงวัย 82 เผยเคล็ดลับชะลอวัยที่ไม่เหมือนใครจะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้ยังคงต้องจับตาวิกฤตในตะวันออกกลางโดยเฉพาะในพิกัดกาซานะคะคุณรัตพล
ครับมีความเห็นจากรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลนะครับอิสราเอลแคทส์กล่าวยืนยันในวันอังคารว่าทางประเทศของเขานั้นจะเข้าควบคุมด้านความมั่นคงปลอดภัยในฉนวนกาซาหลังสงครามกับกลุ่มฮามาสยุติลงนะครับแคสโพสต์เรื่องนี้ในสื่อสังคมออนไลน์ X ว่า หลังจากกำจัดรัฐบาลฮามาสและเครือข่ายหน่วยงานต่างๆในกาซาได้หมดสิ้นแล้วอิสราเอลนั้นจะเข้าควบคุมความมั่นคงปลอดภัยในกาซาโดยมีอิสระในการปฏิบัติภารกิจต่างๆอย่างเต็มที่ก็ยังได้เปรียบเทียบวิสัยทัศน์ที่มีต่อกาซาหลังสงครามกับเขตเวสต์แบงก์ในอิสราเอลที่ครอบครองอยู่โดย กองทัพอิสราเอลใช้วิธีลาดตระเวนและบุกจู่โจมพื้นที่ต่างๆเป็นระยะระยะเพื่อขัดขวางกิจกรรมก่อการร้ายที่นั่นนะครับที่ผ่านมา อิสราเอลระบุว่าเป้าหมายหลักของสงครามครั้งนี้คือการกำจัดกลุ่มฮามาสและรับประกันว่ากลุ่มติดอาวุธต่างๆนั้นจะไม่สามารถโจมตีอิสราเอลได้เหมือนกับที่ฮามาสกระทำในวันที่ 7 ตุลาคมปี 2023 ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตในอิสราเอล 1,200 คนนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการที่อิสราเอลนั้นเข้าควบคุมกาซาจะขัดกับสิ่งที่สหรัฐสหประชาชาติและอีกหลายประเทศต้องการนั่นก็คือการให้อิสระการปกครองตนเองแก่ชาวปาเลสไตน์ในกาซานั่นเองนะครับแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวเมื่อเดือนตุลาคมว่าสงครามในกาซานั้นจะต้องสิ้นสุดลงในแนวทางที่กลุ่มฮามาสจะไม่ได้กลับมาอีกและอิสราเอลจะไม่อยู่ที่นั่นเช่นกันนะครับ และเมื่อเดือนกันยายนเลขาธิการใหญ่สหประชาชาติแอนโทนิโอ กูเทเรสกล่าวว่าวิสัยทัศน์ของ UN ก็คือว่ารัฐบาลของชาวปาเลสไตน์ที่ปกครองบางส่วนในเขตเวสต์แบงก์ในขณะนี้จะเข้าปกครองกาซาด้วย ในวันอังคารนะครับเจ้าหน้าที่กาซารายงานว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลได้สังหารประชาชนอย่างน้อย 10 คนในกาซาซิตี้ขณะที่อิสราเอลระบุว่ามีทหารฝ่ายตนเสียชีวิต 2 คนระหว่างปฏิบัติการทางภาคใต้ของกาซา กระทรวงสาธารณสุขกาซาเปิดเผยในวันจันทร์ว่าการโจมตีของอิสราเอลในเขตปกครองปาเลสไตน์ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมกันแล้วกว่า 45,000 คนและมีผู้บาดเจ็บสะสมจากเหตุการณ์ความขัดแย้งนี้แล้วเกือบ 107,000 คนนะครับ และในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่อิสราเอลระบุว่ามีทิศทางด้านบวกในการเจรจาเพื่อจัดทำข้อตกลงหยุดยิงในกาซาและปล่อยตัวประกันที่ยังหลงเหลืออยู่ที่คาดว่ายังคงถูกกลุ่มฮามาสจับกลุ่มตัวในกาซาเวลานี้ครับ
ค่ะขยับไปที่วิกฤตรัสเซียยูเครนนะคะผู้บัญชาการทหารระดับสูงของรัสเซียผู้ที่รัฐบาลกรุงเคียฟกล่าวหาว่าเป็นผู้สั่งการใช้อาวุธนิวเคลียร์ขออภัยค่ะใช้อาวุธเคมีต่อทหารยูเครนนั้นถูกลอบสังหารในวันอังคารที่กรุงมอสโกนะคะโดยเชื่อว่าเป็นฝีมือของหน่วยข่าวกรองยูเครนค่ะ พลโทอิกอร์คิริลลอฟผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันกัมมันตรังสีชีวภาพและเคมีของกองทัพรัสเซียถูกลอบสังหารนอกอพาร์ตเมนต์ของเขาที่กรุงมอสโกพร้อมกับผู้ช่วยอีกหนึ่งคนโดยเชื่อว่ามาจากเหตุระเบิดที่ถูกซ่อนไว้กับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันหนึ่งตามการเปิดเผยของคณะกรรมาธิการสืบสวนของทางการรัสเซียค่ะ แหล่งข่าวในหน่วยข่าวกรองยูเครนยืนยันกับรอยเตอร์ว่า SBU อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้จริงโดยระบุว่ารถสกูตเตอร์ที่มีระเบิดซุกซ่อนอยู่ได้ระเบิดสังหารคิริลลอฟและผู้ช่วยขณะที่พวกเขาเดินออกมาจากอาคารที่พักอาศัยในย่านอาไรอาซันสกี้พรอสเปกในกรุงมอสโกภาพจากวิดีโอที่เผยแพร่ทางสื่อสังคมออนไลน์นั้นแสดงให้เห็นชายสองคนเดินออกมาจากอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งและกำลังจะเดินไปขึ้นรถยนต์ก่อนที่จะมีเหตุระเบิดเกิดขึ้นทางรอยเตอร์นั้นยังไม่สามารถยืนยันความถูกต้องของวิดีโอดังกล่าวได้นะคะภาพถ่ายจากผู้สื่อข่าวรอยเตอร์แสดงให้เห็นความเสียหายต่ออาคารจากแรงระเบิดและมีร่างของชายสองคนบนพื้นด้านหน้าอาคารที่เต็มไปด้วยหิมะพร้อมกับมีพลาสติกสีดำคลุมไว้พลโทคิริลลอฟวัย 54 ปีถือเป็นเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของรัสเซียที่ถูกยูเครนลอบสังหารในดินแดนรัสเซียเองและเชื่อว่าการฆาตกรรมครั้งนี้จะนำไปสู่การทบทวนระเบียบด้านความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในกองทัพรัสเซียรวมถึงการตอบโต้เพื่อล้างแค้นจากทางการมอสโก อดีตประธานาธิบดีรัสเซียดมิทรี เมดเวเดฟกล่าวกับสื่อ RIA ของรัสเซียว่าขณะนี้ผู้นำกองทัพและรัฐบาลยูเครนจะต้องเผชิญกับความพยายามล้างแค้นของรัสเซียต่อเหตุการณ์ดังกล่าว ทางการมอสโกปฏิเสธข้อกล่าวหาจากยูเครนว่ากองทัพรัสเซียใช้อาวุธเคมีในสนามรบ และก่อนหน้านี้คิริลลอฟปรากฏตัวทางโทรทัศน์หลายครั้งในการกล่าวหายูเครนว่าละเมิดระเบียบปฏิบัติด้านความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ รวมทั้งกล่าวหาชาติตะวันตกว่าก่ออาชญากรรมหลายกรณีเมื่อเดือนตุลาคมรัฐบาลอังกฤษประกาศมาตรการลงโทษต่อคิริลลอฟและกองกำลังป้องกันนิวเคลียร์ของรัสเซียสืบเนื่องจากการใช้สารพิษหลายครั้งในสนามรบ ทั้งนี้กองกำลังป้องกันกัมมันตรังสีชีวภาพและเคมีของกองทัพรัสเซียที่คิริลลอฟดูแลอยู่นั้นคือหน่วยรบพิเศษที่จัดการเรื่องสารปนเปื้อนด้านอาวุธเคมีและชีวภาพรวมทั้งสารกัมมันตรังสีต่างๆและยังมีหน้าที่ปกป้องทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในสภาพแวดล้อมอันตราย การสังหารเขาเกิดขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้อัยการยูเครนตั้งข้อหากับเขาว่าใช้อาวุธเคมีต้องห้ามเนื่องจากเขายังถูกระบุชื่อให้เป็นศัตรูของชาติในฐานข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการของยูเครนที่เรียกว่า Peacemaker โดยรูปของคิริลลอฟในเว็บไซต์ดังกล่าวมีข้อความสีแดงว่าถูกกำจัดแล้วประทับอยู่ด้วยในเช้าวันอังคารค่ะที่ผ่านมารัสเซียกล่าวหายูเครนว่าใช้วิธีลอบสังหารแบบมุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่หรือบุคคลสำคัญของรัสเซียหลายครั้งนับตั้งแต่สงครามระหว่างสองประเทศปะทุขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นะคะ เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ค่ะตลอดทั้งปี 2024 นี้สงครามในยูเครนเผชิญกับจุดพลิกผันมาหลายต่อหลายครั้งนะคะทั้งการรุกของรัสเซียและการโต้กลับของทางยูเครนที่แผ่วลงไปและในเวลาต่อมาอาวุธของชาติตะวันตกก็ทำให้ยูเครนนั้นมีอำนาจต่อรองหากเกิดการเจรจาขึ้นได้นะคะแต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนเพิ่มขึ้นมาจากการเปลี่ยนผู้นำสหรัฐจากโจไบเดนมาเป็นโดนัลด์ทรัมป์ในเดือนหน้านี้นะคะซึ่งมิโรสลาฟ กอนกาเซ่มีรายงานและคุณรัฐพล อ่อนสนิทนำรายละเอียดมาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับในสนามรบนะครับตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับยูเครนนั้นสามารถกลับมายึดคืนพื้นที่ของฝ่ายตนในเขตเคอร์ซอนและคาคิฟแต่ในเวลาต่อมาความหวังของรัฐบาลเคียฟก็ลดลงเมื่ออาวุธยุทโธปกรณ์จากโลกตะวันตกไม่ได้หลั่งไหลเข้ามาช่วยอย่างรวดเร็วเท่าใดนักนะครับ การจัดสรรงบประมาณ 60,000 ล้านดอลลาร์ที่สหรัฐนั้นเสนอให้กับยูเครนประสบความล่าช้าในกระบวนการของสภาแต่ในที่สุดก็ผ่านการพิจารณาของฝ่ายนิติบัญญัติเมื่อเดือนเมษายนปีนี้ แม้ว่ารัสเซียจะมีทหารบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากแต่กองทัพมอสโกนั้นก็ยังคงบุกต่อไปโดยควบคุมพื้นที่ 2,700 ตารางกิโลเมตรทางตะวันออกของยูเครนได้ ในเวลาเดียวกันนะครับ กองทัพเคียฟก็ประสบความสำเร็จในการผลักให้ฝ่ายมอสโกถอยเข้าไปในเขตเคิร์สทางฝั่งของรัสเซียเองและสามารถยึดพื้นที่รัสเซียที่มีขนาด 1,200 ตารางกิโลเมตรและหมู่บ้าน 93 แห่ง
Ukraine was simply not able to sustain this otherwise amazing offensive impetus that it had in 2023.
มาร์ค ไวเกอร์ นักวิจัยอาวุโสแห่ง Center for European Analysis กล่าวว่า
Much more.
ยูเครนไม่สามารถรักษาความสามารถในการบุกอย่างที่เคยเป็นมาได้ในปี 2023 โลกตะวันตกน่าจะช่วยได้มากกว่านี้มาก เขากล่าวนะครับ ในปีนี้เช่นกันนะครับ ประธานาธิบดียูเครน โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ สามารถทำให้เกิดการประชุมสุดยอด Ukraine Peace Summit ที่มีผู้แทนจาก 101 ประเทศและองค์กรต่างๆ เข้าร่วมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
Ukraine has always believed in the power of diplomacy. War is not our choice, it's Putin's choice.
เขากล่าวในตอนนั้นครับว่ายูเครนเชื่อ เสมอในเรื่อง
Today, we will do everything we can
พลังแห่งการทูต
to start moving towards
สงครามไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกมันเป็นสิ่งที่ปูตินเลือก
real peace.
เราจะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อเริ่มเดินเข้าสู่สันติภาพที่แท้จริง อย่างไรก็ตามนะครับ รัสเซียไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประชุมครั้งนั้นในสวิตเซอร์แลนด์ และทางตันก็ยังคงดำเนินอยู่ต่อไป ทั้งนี้หลังจากที่สหรัฐจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ชาวยูเครนมองว่าชัยชนะของทรัมป์เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ
It's like an amazing.
บางคนกังวลว่าการที่ทรัมป์สัญญาที่จะช่วยให้สงครามจบลงโดยเร็ว และการเรียกร้องของเขาที่ต้องการให้มีการหยุดยิง อาจจะหมายความว่ายูเครนนั้นจะถูกกดดันให้ยอมต่อข้อเรียกร้องมากกว่าที่รัฐบาลเคียฟต้องการ
It will saturate the U.S.-Ukraine relations with greater transactional approach. And it looks like the U.S.
เยฟเชนฮาลิโบวิตสกี้
foreign policy will be more zero-sum game
ผู้อำนวยการและผู้ร่วมก่อตั้ง
based, in a sense that may be beneficial for the U.S.-Ukraine relations.
องค์กร Frontier Institute กล่าวว่า จากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและยูเครนจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์และการต่อรองกัน เขากล่าวครับว่าดูเหมือนว่านโยบายการต่างประเทศของสหรัฐจะมีความเป็นเกมมากขึ้น โดยอยู่ภายใต้มุมมองที่ว่าหากฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเสียประโยชน์ ชาวยูเครนกังวลด้วยว่าถ้าประเทศตะวันตกไม่การันตีด้านความมั่นคงให้กับยูเครนแล้ว สันติภาพที่ยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้ยากมาก
The ideal solution is what I described, a full restoration of Ukraine's sovereignty. But at this point, especially in the
มาร์ค ไวเกอร์
coming winter months, that's hardly
แห่ง Center for European Analysis กล่าวว่า
possible, even in the purely physical sense.
ทางออกในอุดมคติของ
What's possible would be to
ยูเครน ก็คือประเทศนี้ได้รับการฟื้นฟูด้านอธิปไตย
protect as much territory as possible,
แต่ในเวลา นี้โดยเฉพาะในช่วงเดือนแห่งความหนาวเย็น
and also to demand, first of all, that
มันยากมากที่จะเกิดขึ้น ที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือการปกป้องดินแดนให้ดีที่สุด และยูเครนเรียกร้องต่อไปให้ได้เป็นสมาชิกของนาโตและสหภาพยุโรป นั่นเป็นข้อคิดของมาร์ค ไวเกอร์นะครับ ความเหนื่อยหน่ายกับสงครามมีมากขึ้นในปีนี้เมื่อโลกตะวันตกได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อและเศรษฐกิจชะลอตัวลง ที่ถูกมองว่าเป็นผลของสงครามในยูเครนและมาตรการลงโทษต่อการส่งออกพลังงานจากรัสเซีย นอกจากนั้นแล้วรัสเซียยังได้รับความช่วยเหลือทางทหารจากเกาหลีเหนือในสงครามครั้งนี้ขณะที่อัตราละทิ้งหน้าที่ในหมู่ทหารยูเครนนั้นเพิ่มมากขึ้น ในเวลานี้รัฐบาลเคียฟนั้นส่งสัญญาณที่จะเปิดรับการเจรจามากขึ้นส่วนรัสเซียนั้นยังไม่ได้แสดงความตั้งใจอย่างเห็นได้ชัดเรื่องการต้องการเห็นสงครามครั้งนี้ยุติลงเท่าใดนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณรัฐพลคะสำหรับรายงานเรื่องนี้นะคะก็สามารถไปอ่านกันต่อได้นะคะทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะมาฟังข่าวกันต่อค่ะกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนของอเมริกานะคะโดยตำรวจในรัฐวิสคอนซินเร่งหาแรงจูงใจที่วัยรุ่นหญิงอายุ 15 ปีตัดสินใจเปิดฉากยิงกราดในห้องเรียนที่โรงเรียนคริสเตียน Abundant Life Christian School ในแมดิสันรัฐวิสคอนซินซึ่งเป็นเหตุให้เพื่อนร่วมชั้น1คนเสียชีวิตและครูอีก1คนเสียชีวิตนะคะและมีผู้บาดเจ็บอีกหลายคนก่อนจะปลิดชีพตนเองตามรายงานของรอยเตอร์ค่ะผู้บัญชาการตำรวจในแมดิสันรัฐวิสคอนซินชอนบาร์นส์กล่าวกับ CNN เมื่อวันอังคารว่าทีมสืบสวนอยู่ระหว่างการตรวจสอบโพสต์ออนไลน์และหลักฐานที่ผู้ก่อเหตุทิ้งไว้รวมทั้งค้นหาหลักฐานการติดต่อสื่อสารระหว่างเธอและคนอื่นๆในโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์เพื่อหามูลเหตุจูงใจรวมทั้งหาคำตอบว่าวัยรุ่นวัย 15 ปีรายนี้หาปืนมาไว้ในครอบครองได้อย่างไรและพ่อแม่ของเธอเข้าข่ายประมาทเลินเล่อในเรื่องนี้หรือไม่ ทั้งนี้เหตุยิงกราดในโรงเรียนกลายเป็นเหตุที่เกือบจะเกิดแบบรายวันในอเมริกานะคะด้วยตัวเลขเหตุยิงกราด 322 ครั้งในปีนี้ซึ่งถือว่าเกือบจะสูงสุดเท่าที่มีการเก็บสถิติมาอ้างอิงจากตัวเลขฐานข้อมูลเหตุยิงกราดโรงเรียนระดับประถมจนถึงมัธยมปลายที่รวบรวมมาตั้งแต่ปี 1966 ซึ่งมีทั้งหมด 2,610 เหตุการณ์ขณะที่เมื่อปีที่แล้วค่ะมีเหตุยิงกราดมากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกันที่ 349 ครั้งค่ะผู้หญิงและเด็กมีแนวโน้มที่จะก่อเหตุยิงกราดน้อยกว่าผู้ชายขณะที่มีเหตุยิงกราดที่มีผู้ก่อเหตุเป็นผู้หญิง 107 ครั้งนะคะขณะที่มี 3% ของเหตุยิงกราดในอเมริกาที่มีผู้หญิงเป็นผู้ก่อเหตุค่ะรอยเตอร์รายงานว่าโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในรั้วโรงเรียนอเมริกันที่จะกลายเป็นเรื่องปกตินี้ได้ทำให้ผู้ตอบแบบสอบถามชาวอเมริกันมีแนวคิดสนับสนุนการตรวจสอบประวัติภูมิหลังของผู้ซื้อปืนการจำกัดการเข้าถึงอาวุธร้ายแรงนี้กับบุคคลที่เผชิญกับวิกฤตในชีวิตและมีมาตรการความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นในการจัดเก็บปืนในบ้านที่มีเด็กแต่ไม่มีผู้นำทางการเมืองคนใดออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้โดยอ้างเหตุผลเรื่องรัฐธรรมนูญสหรัฐที่ปกป้องผู้ครอบครองปืนค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้ามีประเด็นธุรกิจรออยู่ค่ะ และย้ำกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะคะก็สามารถติดตาม live stream ของเราได้นะคะทาง Facebook YouTube และทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะมาเช็คสภาพตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้แดงทั้งกระดานเลยนะคะกล่าวคือดาวโจนส์ค่ะลบ267จุดที่ 43,449 จุด S&P ลบ23จุดค่ะที่ 6,050 จุด NASDAQ ลบ64จุดที่ 20,109 จุดราคาทองคำลบ 0.32% ที่ 2,661 ดอลลาร์กับอีก40เซนต์ต่อออนซ์ค่าเงินบาทวันนี้1ดอลลาร์แลกได้34บาทกับอีก18สตางค์ค่ะ ไปที่ สิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นดีลใหญ่นะคะระหว่าง2ค่ายรถยนต์ของญี่ปุ่นนะคะคุณรัฐพล
ครับมีรายงานข่าวนะครับว่า Honda Motor กับ Nissan Motor นั้นจะเริ่มต้นการเจรจาเพื่อควบรวมกิจการระหว่างสองยักษ์ใหญ่นี้นะครับแล้วก็กำลังเผชิญกับการแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับรอยเตอร์อ้างอิงรายงานจากสื่อนิเคอิเมื่อวันอังคารที่ระบุว่าบริษัทรถยนต์สองยักษ์ใหญ่นี้กำลังยกระดับความสัมพันธ์ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับในช่วงที่ทั้งสองค่ายเจอกับคู่แข่งจากเรื่องของตลาดรถ EV จากจีนเข้ามานะครับโดยกำลังพิจารณาที่จะให้บริษัทใหม่ที่ควบรวมกันนั้นดำเนินกิจการภายใต้รูปแบบโฮลดิ้งหรือว่าบริษัทที่ถือหุ้นในกิจการอื่นเป็นหลักและจะลงนามบันทึกความเข้าใจกันเร็วๆนี้ส่วนการถือหุ้นของบริษัททั้งสองที่เป็นบริษัทใหม่นั้นรวมถึงรายละเอียดอื่นๆนั้นจะมีการตัดสินใจภายหลังจากนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับยังได้ตั้งเป้านะครับที่จะนำบริษัท Mitsubishi Motors ซึ่งนิสสันนั้นถือหุ้นอยู่นะฮะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่สัดส่วนถือหุ้น 24% นั้นเข้ามาอยู่ภายใต้บริษัทโฮลดิ้งนี้ด้วยซึ่งจะทำให้บริษัทใหม่นี้กลายเป็นกลุ่มธุรกิจรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ Honda และ Nissan ออกมาแถลงการว่ารายงานของ Nikkei นั้นยังไม่ได้มีการประกาศออกมาจากทางบริษัทอย่างเป็นทางการและว่าทั้งสองบริษัทนั้นในเครื่องหมายคำพูดนะครับอยู่ระหว่างการสำรวจความเป็นไปได้ของความร่วมมือในอนาคตขณะที่รอยเตอร์ไม่สามารถยืนยันข่าวนี้ได้นะครับ Nissan และ Honda ผู้ผลิตรถยนต์อันดับ2และ3ของญี่ปุ่นตามหลังโตโยต้าอยู่นะครับแล้วก็สูญเสียส่วนแบ่งตลาดรถ EV ให้กับจีนที่ครองตลาดรถ EV เกือบ 70% ของตลาดทั่วโลกยอดขายก็คือ 1,270,000 คันในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาขณะที่ยอดขายทั่วโลกของ2ค่ายญี่ปุ่นรวมกันอยู่ที่7ล้านกับอีก 400,000 คันต่อ ในปี 2023 นะครับ เมื่อมองถึงคู่แข่งอื่นๆในตลาดโลกอย่าง General Motors Ford Motor แล้วสองแห่งนี้ก็ได้ลดการผลิตนะครับรถ EV เนื่องจากว่าต้นทุนกู้ยืมที่สูงแล้วก็ระบบชาร์จไฟฟ้าที่กระทบต่อยอดขายแม้จะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐก็ตามส่วน Volkswagen นั้นเจอกับปัญหาด้านสหภาพรถยนต์แล้วก็ความต้องการรถ EV ที่ลดลงพร้อมด้วยต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วตลาดรถยนต์โลกยังเตรียมรับมือกับนโยบายสนับสนุนรถ EV ที่ลดลงไปหลังการเข้ามาของว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็คือเป็นสิ่งที่เตรียมรับมือกันอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะขยับกลับมาที่สหรัฐนะคะโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐและ CEO ของกลุ่มธุรกิจ SoftBank Group มาซาโยชิซันได้แถลงข่าวร่วมกันเมื่อวันจันทร์นะคะที่บ้านพักมาอาลาโกของทรัมป์ที่รัฐฟลอริดาประกาศการลงทุน1แสนล้านดอลลาร์ในสหรัฐช่วง 4 ปีข้างหน้านะคะที่จะสร้างตำแหน่งงาน 100,000 ตำแหน่งในอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์ของอเมริกาโดยมาซาโยชิซันกล่าวว่าการตัดสินใจเข้ามาลงทุนในสหรัฐนั้นเกิดขึ้นเพราะชัยชนะของทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนไปฟังเสียงของเขากันค่ะ
My confidence level to the economy of the United States has tremendously increased with his victory. So because of that,
CEO ของ SoftBank Group ได้กล่าวว่าระดับความมั่นใจของผมในเศรษฐกิจสหรัฐพุ่งสูงขึ้นอย่างมากหลังจากชัยชนะของทรัมป์และนั่นคือเหตุผลที่ผมตื่นเต้นที่จะเข้าร่วมลงทุน1แสนล้านดอลลาร์และสร้างงาน 100,000 ตำแหน่งในสหรัฐ ด้านโดนัลด์ทรัมป์กล่าวย้อนไปเมื่อ 8 ปีก่อนเมื่อตนชนะเลือกตั้งสมัยแรกซึ่ง SoftBank ได้สัญญาไว้ในครั้งนั้นว่าจะลงทุนมูลค่า 50,000 ล้านดอลลาร์ในอเมริกาและสร้างงาน 50,000 ตำแหน่งและบอกว่าพวกเขาได้ทำเช่นนั้นจริงๆทรัมป์ยังพูดกับ CEO ของ SoftBank ต่อเพื่อให้เพิ่มลงทุนเป็น2แสนล้านดอลลาร์นะคะแต่ซันยังคงยืนยันตัวเลขเดิมแต่รับปากว่าจะพยายามเพิ่มเป็น2แสนล้านดอลลาร์ให้ได้และก็ชมทรัมป์ด้วยว่าเป็นนักต่อรองที่ดีพร้อมกับเรียกเสียงหัวเราะในการพบกันของทั้งสองนะคะมาซาโยชิซันก่อตั้ง SoftBank เมื่อปี 1981 เมื่ออายุ 24 ปีและยกระดับจนก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนด้านเทคโนโลยีรายใหญ่ของโลก SoftBank ลงทุนในกองทุนมากมายและถือหุ้นในบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำหลายร้อยแห่งตั้งแต่โทรคมนาคมหุ่นยนต์อีคอมเมิร์ซและ AI อย่างไรก็ตามเรื่องราวของซันนั้นมีทั้งประสบความสำเร็จและล้มเหลวค่ะโดยในช่วงรุ่งเรืองเมื่อต้นปี 2000 เขาเคยอ้างว่าเป็นบุคคลร่ำรวยที่สุดในโลกด้วยทรัพย์สิน 78,000 ล้านดอลลาร์แต่หลังเหตุการณ์ฟองสบู่ .com แตกในอีกไม่กี่เดือนต่อมาคาดว่าทรัพย์สินของเขามลายหายไปกว่า 90% ทีเดียว เขาเริ่มก่อร่างธุรกิจของตนขึ้นมาใหม่ด้วยการลงทุน 20 ล้านดอลลาร์ซื้อหุ้นของบริษัทอีคอมเมิร์ซจีนที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักซึ่งชื่อว่าอาลีบาบาในตอนนั้นก่อนที่บริษัทนี้จะเติบโตอย่างรวดเร็วจนเข้าตลาดหุ้นในปี 2014 ด้วยราคาหุ้นสูงขึ้น 2,900 เท่าจากราคาที่ SoftBank เข้าซื้อทำให้ SoftBank มีมูลค่าหุ้นอาลีบาบาถึง 58,000 ล้านดอลลาร์ค่ะซันยังมีส่วนสำคัญในการควบรวมกิจการของ 2 บริษัทคมนาคมรายใหญ่ของสหรัฐคือ T-Mobile และ Sprint เมื่อปี 2020 และอีก 2 ปีต่อมา SoftBank สูญเงินมหาศาลกับการลงทุนในบริษัท Startup WeWork และอีกหลายบริษัทด้วยกันนะคะเรื่องราวของซันนี่น่าสนใจค่ะ ลีโอเนล บาร์เบอร์ อดีตหัวหน้ากองบรรณาธิการของ Financial Times ผู้เขียนหนังสืออัตชีวประวัติของ CEO SoftBank Gambling Man The Wild Ride of Masayoshi Son ซึ่งตีพิมพ์ในเดือนหน้านั้นกล่าวกับ VOA ว่าการปรากฏตัวของเขาที่มาอาลาโกเมื่อวันจันทร์เป็นมากกว่าแค่เรื่องของนักลงทุนต่างชาติที่ต้องการเอาใจว่าที่ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐเพื่อผลประโยชน์ด้านธุรกิจเหมือนเมื่อ 8 ปีก่อนและบอกด้วยว่าโลกตอนนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อ 8 ปีที่แล้วเรามีสงครามทั่วโลกและยังมีความขัดแย้งระหว่างจีนและโลกตะวันตกนะคะโดยในการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดนั้นบาร์เบอร์บอกว่านักธุรกิจชาวญี่ปุ่นผู้นี้บอกกับเขาว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทั่วโลกในฐานะนักลงทุนซอฟต์แบงก์จำเป็นต้องตัดสินใจเลือกระหว่างจีนกับชาติตะวันตกซึ่งเราเลือกชาติตะวันตกค่ะ
ครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวข้องกับจีนคุณผู้ชมเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมผลิตชุดชั้นในนะครับบรรดาผู้ประกอบการของนิคมอุตสาหกรรมวีเมทในเขตกวนหยุนทางภาคตะวันออกของจีนนั้นกำลังกังวลนะครับต่ออนาคตของโรงงานของพวกตนสืบเนื่องจากความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ ศูนย์อุตสาหกรรมวีเมทที่ได้ชื่อเล่นนะว่าเป็นเมือง Victoria's Secret ที่ตั้งอยู่เมืองหนันจิงมณฑลเจียงซู่ราว290กิโลเมตรนะครับ เป็นศูนย์การผลิตชุดชั้นในสตรีแบบเซ็กซี่ที่ส่งออกไปยังอเมริกาและยุโรปนะครับ อุตสาหกรรมผลิตชุดชั้นในที่เขตนี้รุ่งเรืองขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่านโยบายการยกเว้นภาษีของรัฐบาลสหรัฐและการลดขั้นตอนขอการเสนอเอกสารนำเข้าที่ใช้กับสินค้าราคาต่ำกว่า800ดอลลาร์ต่อชิ้นภายใต้กฎที่เรียกว่า The Minimis นะครับ รวมทั้งกระบวนการการเติบโตของเว็บไซต์ e-commerce ของจีนที่เน้นการขายสินค้าราคาถูกเช่น ซีนและเทมูซึ่งนำไปสู่การเติบโตในตลาดมืดเช่นการลักลอบขายเฟนทานิลจากจีนด้วยนะครับความพยายามของรัฐบาลโจไบเดนที่ต้องการอุดช่องโหว่นี้รวมทั้งนโยบายขึ้นภาษีนำเข้าของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นกำลังคุกคามต่อการลงทุนและก็ชีวิตของผู้คนนับล้านที่นิคมอุตสาหกรรมและเขตใกล้เคียงนะครับหลี่เจ้าของโรงงานชุดชั้นในสตรี Midnight Charm Garment ซึ่งขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ชีนและพึ่งพารายได้ราว 70% จากสหรัฐบอกครับว่าอัตราภาษีที่แพงขึ้นนั้นจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อธุรกิจของตนและจะทำให้ชาวอเมริกันต้องซื้อสินค้าแพงขึ้นนอกจากนั้นแล้วเขายังมีแผนที่จะเปลี่ยนมาใช้การขนส่งทางเรือและเครื่องบินเพื่อลดต้นทุนหรือว่าลงทุนเช่าโกดังเก็บสินค้าขนาดใหญ่ในสหรัฐตลอดจนหาตลาดใหม่ๆในอเมริกาใต้ตะวันออกกลางและเอเชียกลางนะครับ สถาบันการเงินโนมูระประเมินว่าสินค้าจากจีนได้ประโยชน์จากนโยบายยกเว้นภาษี De minimis ราว 240,000 ล้านดอลลาร์ในปีนี้คิดเป็น 7% ของการส่งออกทั้งหมดของจีน และคาดว่าการยกเลิกกฎดังกล่าวรวมทั้งอัตราภาษีใหม่นั้นจะลดรายได้จากการส่งออกของจีนลงราว 1.3% นะครับโดยผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคือคนทำงานในโรงงานขนาดเล็กที่ผลิตสินค้าราคาถูกและใช้แรงงานสูงโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมสิ่งทอของจีนนั่นเองครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะเข้าไปอ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะติดตามเราผ่านทางช่องทางทั้ง Facebook Instagram X และ YouTube และเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ
Voice of America, VOA, Washington.
ส่งท้ายวันนี้นะคะแปะไว้ตั้งแต่ต้นรายการเคล็ดลับการชะลอวัยนะคะโดยเป็น หญิงชาวบราซิลวัย 82 ปียืนยันเองนะคะเธอยืนหนึ่งเหนือเพื่อนร่วมปีนเขาด้วยการท้าแรงโน้มถ่วงในการปีนยอดเขาในนครริโอเดจาเนโรของบราซิลค่ะโดยบอกว่านี่แหละคือเคล็ดลับชะลอวัยอันยอดเยี่ยมนะคะรอยเตอร์ไปติดตามคาเซียโวลารีหญิงชาวบราซิลวัย 82 กะรัตโชว์ความฟิตในการพิชิตยอดเขาโมโรดาอูกาในริโอเดจาเนโรของบราซิลเธอมานั่งคุยสบายๆกับรอยเตอร์บนทางลาดชันที่ขรุขระนะคะบอกว่าตอนนี้ฉันอายุ 82 ปีแล้ว และที่สำคัญเธอเป็นมังสวิรัติตั้งแต่อายุ 35 พ่วงด้วยการออกกำลังกายแบบหนักหน่วงนะคะที่ช่วยให้สุขภาพของเธอแข็งแรงแบบไม่ต้องพึ่งยารักษาโรคและไม่ต้องกินวิตามินใดๆแต่เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าเว้นไว้อย่างเดียวคือวิตามินซีคุณณัฐพลเขาบอกว่าคุณหมอเนี่ยแนะนำเลยว่าวิตามินซีช่วยเรื่องริ้วรอยอันนี้เป็นความเห็นของเธอนะคะ
ถ้าใครอยากดูภาพความ อายุว่าหน้าตายังไงนะครับ
แบบ82 จริงๆหรอนะคะดูได้ในไลฟ์ของเราในตอนนี้ด้านครูสอนปีนเขาของเธอราฟาเอล
ใช่ครับ
ไรน์ก็บอกนะคะว่านักปีนเขาคนอื่นๆที่อายุน้อยกว่าเธอมากในหลัก 20-25 ปีเนี่ยยังไม่แข็งแกร่งเท่าเธอเลยอีกทั้งเธอยังเป็นคนที่มีอารมณ์ขันค่ะซึ่งทำให้เส้นทางการปีนเขาที่ยากลำบากก็เลยสนุกขึ้นมาทันทีนะคะเมื่อรอยเตอร์ไปถามถึงเคล็ดลับการอายุยืนและความแข็งแกร่งของเธอวอลลารีก็แนะว่าจงออกไปใช้ชีวิตแต่ต้องกินอาหารที่ดีและออกกำลังเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพราะเมื่อคุณขยับร่างกายก็เท่ากับทำให้ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้นดังนั้นจงไปออกกำลังกายไม่ว่าจะเดินจะวิ่งจะเต้นอะไรก็ตามออกไปเถอะและสำคัญจงออกไปใช้ชีวิตซะและอย่าลืมกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยโอ้โหนี่จดบันทึกเอาไว้จำขึ้นใจเลยนะคะว่าปณิธานปีใหม่นี่ไม่แน่เราอาจจะไปออกกำลังกายหนักๆแต่ปีนเขานี่ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะว่าใครจะชื่นชอบการออกกำลังกายกันแบบไหนนะคะและที่จบไปค่ะคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัฐพลอ่อนสนิทผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนีธิกาญจน์คุณรัตพลค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห เคล็ดลับเป็นเคล็ดลับที่ อยากจะใช้แต่น่าจะไม่สามารถปีนเขาชะลอวัยแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะลุกขึ้นมาเพื่ออยากจะชะลอวัยอย่างคุณยายแล้วไปปีนเขานะ คุณนีธิกาญจน์คุณรัตพลไหวไหมคะ
ดูแล้วก็หวาดเสียวแทนนะคะ ที่เขายังแต่ว่าถือว่าเป็นกิจกรรมที่อาจจะทำให้มีแบบ ความตื่นเต้นแล้วก็สนุกทุกครั้งที่ออกกำลังกายสำหรับเธอนะคะ แต่ว่าสำหรับดิฉันนี่อาจจะ
อืม
ลองดูการเต้นแอโรบิกตามสวนสาธารณะดูไหมอาจจะดีขึ้นอะไรอย่าง
คือถ้าคนอายุ82ทุกคนปีนเขาแบบนี้ก็ไม่มีข่าวนี้แล้วฮะ
ใช่ <laughs> เป็นแบบแนวที่ไม่เหมือนใครจริงๆ
คือ ครับก็ได้ไปสัมผัสบรรยากาศภายนอกนะแล้วก็
อืม
คือผมว่าสิ่งที่ เห็นจากข่าวนี้ก็คือว่าได้ไปสัมผัสแสงแดดธรรมชาตินะครับแล้วก็ขยับเขยื้อนร่างกายนะฮะ
ใช่ และที่สำคัญ เธอมีอารมณ์ขันดิฉันชอบจังเลย เพราะคนมีอารมณ์ขันมันจะช่วยบรรเทายืนด้วยหน้าตาก็อ่อนวัยสังเกตคนมีอารมณ์ขันนี้น่า จะยังไม่ไปไหนวิ่งไม่ทันอายุเหมือนกันนะ คุณรัฐพลคุณนิธิการ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของเธอทั้งอาหารการออกไปใช้ชีวิตการออกกำลังกาย แล้วก็อารมณ์ที่อารมณ์ดีตลอดด้วยนะคะ คงไม่ใช่แค่ปีนเขาอย่างเดียวถูกไหมคะ ที่จะชะลอวัยได้
ครับ
ใช่ น่าจะเป็นเรียกว่าครบถ้วนทั้งกายและใจก็เลยทำให้เธอเนี่ยยังมีอายุยืน